มารีวิวแบบเรียวๆกับพลอย PS Auto กันอีกแล้วนะคะวันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ PS Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแถวชลบุรีนะคะ แวะมาหาเราได้เลยนะคะ เรามีร้านครัวซองนะคะ คาเฟ่สวยๆ มาเช็คอินถ่ายรูปได้นะจ๊ะ มาทั้งทีนะคะ ได้ครัวซองอร่อยๆ ได้รถไปขับ พรีเมียมนะจ๊ะ ออกรถไวอนุมัติภายในวันได้เลยนะคะ หรือถ้าใครอยู่ใกล้เหนือใต้ออกตกเราไปส่งนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยนะจ๊ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเราไปส่งค่ะ เอาละสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวพามาดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ ต้องขออนุญาตนะคะ พาเข้ามาในรถกันเลยนะจ๊ะ คันนี้โอ้โหต้องรีบนะคะ ให้ทันใจนะคะ มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ รถปี 2020 นะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Attrage GLX นะคะ เครื่อง 1,200 cc Eco Car นะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้ ขับสบายๆ ดีไซน์เก๋ๆนะคะ พวงมาลัย multifunction รับสาย วางสาย speaker นะคะ ปรับโหมดต่างๆได้นะคะ อยากฟัง FM AM Bluetooth AUX นะคะ ได้หมดปรับเถอะนะคะ ของเล่นเขาเยอะมาก นี่เลยจ้า โอเคนะคะ ปรับเสียงขึ้น ขับรถอยู่เอื้อมไปไม่ถึงนะจ๊ะ ปรับได้เลย แบบนี้นะ ก็ช่วยอำนวยความสะดวกนะคะ นอกเหนือจากนั้นคันนี้เป็นรถปี 2020 ที่ไมล์น้อยมากนะคะ ไมล์น้อยวิ่งไปที่ 70,000 กว่าเท่านั้นนะคะ นี่ book service ติดรถเป็นรถที่อยู่ในศูนย์นะคะ ประกันศูนย์นะคะ warranty ศูนย์นะคะ ทุกอย่างมีให้หมดแล้วนะคะ ภาษีพรบเราก็ต่อให้นะคะ มาดูถึงความรู้สึกนะคะ เข้ามาแล้วก็ความรู้สึกของตัวรถนะคะ โปร่งอยู่นะคะ โปร่งอยู่นะคะ เบาะนั่งนุ่มสบาย เบาะไม่เทอะทะเกินไป เป็นเบาะพรมสลับผ้าลายผ้าชุดเดียวกันนะคะ ทุกที่นั่ง ด้านหลังนะคะ ก็เดี๋ยวพลอยพาไปดูถึงความโปร่งนะสำหรับด้านหน้าคนขับนะคะ องศาการนั่งมองทุกอย่างดีเลยนะคะ พร้อมกับฟังก์ชันนะคะ รองรับที่พวงมาลัย จอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบสาย USB AUX ให้นะคะ มีที่วางแก้วให้ถึง 2 ตำแหน่ง เบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะ เก๊ใส่ของทุกอย่างนะคะ ไฟหน้าเก๋งนะคะ เปิดได้เลยนะจ๊ะ ใช้งานได้ปกตินะ แล้วก็ม่านบังแดดนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ใช้งานได้นะจ๊ะ คันนี้จะบอกว่าถ้าใครนะคะ เครดิตดีๆ ผ่อนได้ไม่เกิน 7,000 บาท รายได้ 14,000 เป็นเจ้าของคนเดียวได้เลย โอเค มาแล้วเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะที่ด้านหลังกันค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่านั่งแล้วสบายยังไงบ้างนะคะ ก็สามารถมีเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวนั่งกันได้นะคะ โป่งๆเลย เพดานก็จะเป็นสีเบจนะคะ ไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไปนะคะ มีที่พักแขนให้ที่วางแก้วส่วนตัวให้ถึง2ตำแหน่งนะคะ ถ้าไม่พอก็วางตรงนี้ได้อีก1จุดนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีแบบ ที่เสียบใส่ของตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ดีไซน์ขึ้นมาสูงขนาดนี้นะคะ ใส่ได้บางส่วนแหละทุกคนนะคะ ภายในยังกลิ่นหอมใหม่สะอาดสะอ้านอยู่เนื่องจากเป็นรถปี 2020 นะคะคันนี้เนาะโอเค ไปดูด้านหลังกันที่ห้องสัมภาระนะคะ มีความกว้างกันขนาดไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวพลอยเปิดให้นะคะ นี่เลยนะคะ เปิดตรงนี้เลย มาดูกันนะคะ ด้านหลังนะ นี่เลยนะจ๊ะ ก็อาจจะมีรอยต้องรอยการใช้งานบ้าง เดี๋ยวทำความสะอาดให้ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็จะมีกระดานแผ่นรองนะคะ อุปกรณ์ SOS ทุกอย่างนะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ที่เราจะต้องใส่ให้ก่อนออกไปส่งรถนะคะ ก็ใส่ข้าวของได้ประมาณนึงนะทุกคนสำหรับรถ 4 ประตูนะคะ และคันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคันนะที่ เข้ามาแล้ว อยากจะให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของกันนะคะ จบสดได้ที่ราคาพิเศษเพียง 399,000 บาทนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบออกรถแบบดอกเบี้ยพิเศษผ่อนสบายๆ หรือคุณอยากออกรถแบบ ไม่รับส่วนลดก็ได้นะ <laughs> นะคะ แต่เรามีส่วนลดให้นะคะ อยู่ที่ 30,000 บาทนะคะ ยังไงก็ฝากกันไปด้วยนะ ใครที่มีรายได้ 14,000 15,000 ขึ้นไปนะจ๊ะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ อยู่ที่นี่ทุกวันเลยนะคะ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนทุกอย่างจบที่ 999 บาทนะจ๊ะ โอเค ฝากกันไว้ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ